สวัสดีจ้า วันนี้หญิงจะมาโชว์ลิป liquid เนื้อ matte BSC Intensive Matte Ink Lip Stain นะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อนุ่มละมุนมากนะคะ รูปซ้ายมือสุดนี่คือหญิงลองแต่งตามแอปใน TikTok นะจ๊ะ ดูว่าพอแต้มแต้มแบบว่าตามแอปพลิเคชันออกมาแล้วอะดูละมุนแค่ไหน ส่วนคลิปตรงกลางนี่คือลองถูกับที่มือนะคะ ว่าสีออกมาสวยประมาณนี้เลย ส่วนคลิปขวามือสุดนี่คือแต่งเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลจ้า ลงสีเน้นๆที่ปากนะคะ เติมแก้ม แล้วก็เติมเปลือกตาอีกหน่อยดูซิว่าลงแบบแน่นๆเนี่ย น่าจะแจ่มขึ้นระดับไหนจ้า ซึ่ง BSC Intensive Matte Ink Lip Stain ตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อ matte มี 5 เฉดสีใหม่ แต่สีที่หญิงกำลังใช้อยู่เนี่ยคือสี NV นะจ๊ะ สีเนี้ยจะออกแนวใกล้เคียงกับสีผิว แล้วก็อมเชอร์รี่นิดๆแหละเธอ ทาแล้วแบบเข้ากับสีผิวดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ลิปรุ่นนี้บอกเลยว่าเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายบางเบา และติดทนนานด้วยนะ ด้วยฟิล์มเนื้อละเอียดนะคะ สีสวยสดใสที่สำคัญใช้แล้วปากนุ่มไม่เป็นขุยเลยนะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวด้วย